สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับวันที่ 12นะครับเดือน 4 พ.ศ. 2567 เนาะ ก็ผลที่ออกก็ 439 432 94 นะครับ ก็เข้าแต่ เลขเด่นวิ่งลูดนะครับเข้าที่เด่นวิ่งลูดนะครับ9กับ 4ส่วนจุดวินมี4นะครับมี9มี3เนาะไม่มี2นะครับก็ถือว่า เข้าวิ่งลูดนะครับทั้ง9ทั้ง4นะครับส่วนตัวเจาะหลุดไปแต้มหนึ่งนะครับ ก็จับที่93 95เนาะข้ามไป94นะครับ ก็ถือว่าเข้าแค่วิ่งลูดนะครับ กับวันงวดวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์กับวันพุธนะครับทางสปป.ลาวก็งดออก รางวัลนะครับซึ่งมันตรงกับวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่นะครับ ฉะนั้นเขาถึงเลื่อนนะครับถึงเลื่อนมาออกวันที่19นะครับ ออกวันที่19เดือน4นะครับพ.ศ. 2567 ก็คือวันศุกร์นะครับ ครับก่อนอื่นผมก็ต้อง พูดไปก่อนนะครับว่า แนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็เดินตามสถิตินะครับ ที่ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับที่ได้เห็นคลิปไปนะครับ ก็ บางรอบหรือว่าบางงวดก็ออกนะครับออกตาม แนวทางเนาะบางงวดก็เข้าแค่เลขเด่นนะครับเลขเด่นวิ่งลูดนะครับ บางงวดก็เข้าตัวเจาะนะครับมันก็ เป็นแนวทางนะครับ ฉะนั้นผมถึงพูดไว้ว่า สูตรคิดสูตรคำนวณนะครับเพราะว่าไม่มีใครนะครับรู้ผลออกนะครับ ของรางวัลนะครับ ฉะนั้นการทำสูตรนะครับก็คือเอาผลที่ ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณนะครับมาเข้าสูตรที่คิดไว้นะครับที่ทำไว้นะครับ ก็จะได้เลขที่ออกมาตามที่เห็นนะครับ ครับเรามาตามกันต่อนะครับลาวพัฒนานะครับวันที่19เดือน4พ.ศ. 2567 นะครับ วันนี้นะครับ ชุดวินนะครับชุดวิน ผมให้ที่24891นะครับ24891นะครับ ครับเรามาดูชุดเด่นนะครับชุดเด่น หรือเลขเด่นนะครับเด่นวิ่งโลด วันนี้ วันที่19นะครับผมให้เด่นที่ เลขเด่นนะครับให้เด่นที่ 4 กับ 5 นะครับซึ่ง 5 อยู่ในชุดวินไม่มีนะครับ ซึ่งมัน 4 กับ 5 เป็นสูตรชุดเลขเด่นนะครับ กับ 4 กับ 5 นะครับ ครับเรามาดูผมเน้นให้เลยนะครับผมเน้นให้ที่ 4 นะครับ ผมเน้นให้ที่ 4 นะครับ บางทีตัวเน้นนะครับผมก็เน้นย้ำทุกคลิปนะครับตัวที่ผมเน้นเพื่อจับคู่นะครับ ให้คู่มันเหลือน้อยที่สุดถ้าจับเต็มนะครับก็จะได้เลขเยอะนะครับ ถ้าหากสมาชิกหรือ FC ต้องการที่จะเล่นทั้งหมดนะครับก็จับได้ในชุดวินนะครับ ให้เอาเลขเด่นนะครับให้เอาเลขเด่นไปจับในชุดวินหรือจะจับในชุดวินเลยก็ได้นะครับ จับเรามาดูตัวเจาะนะครับตัวเจาะ วันนี้ผมก็ให้เท่าเดิมนะครับ4ชุดนะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดแรกผมจับที่84 48เนาะขอไปครับ48นะครับชุดที่1 48ชุดที่2นะครับ จับให้ที่28นะครับ ชุดที่2 28จุดที่3นะครับ3ผมให้ที่81จุดที่4ให้ที่91ครับ4ชุด เรามาดู3ตัว3ตัวผมจับให้ จับให้กี่ชุดดีจับให้2ชุดนะครับ เน้นให้ดีกว่าเน้นก่อนนะครับเน้นไปที่48นะครับ ที่ผมเน้นใน48นะครับแล้วก็91ครับ48กับ91ครับ2ชุดนะครับที่ผมเน้นให้ ฉะนั้น3ตัวนะครับก็มี48กับ91นะครับผมจะจับที่48 3ตัวจับให้ตัวนี้นะครับ984อีกชุดหนึ่งนะครับ จับที่491ส่วน4ตัวจับให้ชุดหนึ่งนะครับ4ตัวจับที่1984นะครับ1984 ทั้งหมดก็ ครับ1984มาดูตัวเน้นนะครับผมเน้นในที่984นะครับ984ส่วน4ตัวก็1984ครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับลาวพัฒนาวันที่19เดือน4นะครับพ.ศ. 2567นะครับ ชุดวินนะครับชุดวินผมให้ที่24891นะครับ24891นะครับ ส่วนเลข1นะครับให้ระวัง7นะครับเลข1ให้ระวัง7ถ้าท่านไม่ชอบ1ก็เอา7เติมได้นะครับถ้ามี1ก็มี7มี7นะครับมี7ระหว่าง1กับ7นะครับ พอผมมันได้1กับ7ผมเลือก1นะครับ ถ้าท่านไม่ชอบ1นะครับท่านก็เลือกที่7นะครับเอา7มาเติมข้างหลังนะครับ7เติมแทนตำแหน่งนะครับเรียกว่าแทนตำแหน่ง1นะครับ ก็จะเป็น8 7 9 7นะครับ ส่วน3ตัวก็4 9 7นะครับหรือ7 9 8 4นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับส่วนตัวเจาะ ก็มี48นะครับ48 28แล้วก็8191นะครับผมเน้นที่4นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ984แล้วก็491นะครับชุด4ตัวก็1984นะครับก็ <coughs> ผมนำเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับ ก็เลขทุกแนวทางนะครับเกิดจากการคิดการคำนวณนะครับก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับแต่ใช้สูตรคิดสูตรคำนวณนะครับซึ่งนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณกับสถิตินะครับ ฉะนั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิกและ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 19 เดือน 4 พ.ศ. 2567 นะครับโชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ